ท่านผู้ชมครับเมื่อถึงเวลานี้ผมเชื่อว่าพี่น้องฮุจญาตชาวไทยนะครับก็คงเดินทางกลับมาสู่ประเทศไทยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วสรุปภาพรวมของการประกอบพิธีฮัจญ์สำหรับฮุจญาตชาวไทยปีนี้มีปัญหาอะไรนะครับการบริหารจัดการเป็นอย่างไรเราจะมาพูดคุยกับท่านดร.อิสมาแอล อาลี อามีรุ้ลฮัจญ์ครับในช่วงของแวดวงมุสลิมครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่วงแวดวงมุสลิมวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องฮัจญ์นะครับของพี่น้องคนไทยที่ไปที่ผ่านมาในปีนี้และตอนนี้ผมอยู่กับท่านอามีรุ้ลฮัจญ์ครับท่านดร.อิสมาแอล อาลีครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
ครับอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลา
ครับอาจารย์สบายดีนะครับ
ครับอัลฮัมดุลิลลาห์สบายดีมาก
ขอบคุณนะครับที่ได้ให้เกียรติกับทางรายการอาจารย์ครับหลังจากไปฮัจญ์ปีนี้กลับมาแล้วเนี่ย
ครับ
อาจารย์สรุปโดยภาพรวมของฮัจญ์ปีนี้เป็นยังไงครับเดี๋ยวเราจะได้คุยกันเป็นประเด็นไป
โดยสรุปผมไม่สามารถที่จะสรุปเองได้เพราะไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบกับปีก่อนๆแต่เท่าที่ฟังเสียงมาเขาว่าป
ครับ ครับผมครับ ครับ ครับ
ีนี้มีปัญหา น้อยน้อยมาก
อ๋อครับผมเหรอฮะ
น้อยกว่าปีที่ผ่านมา
ครับ
อาจจะเป็นโดยความร่วมมือหรือประสบการณ์ของคณะทำงานโดยเฉพาะของคณะเบซักทั้งหลายทั้งปวงในการที่จะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นมันก็อาจจะดีขึ้น
อ๋อครับ ครับ ครับผม
ครับ
ครับฮะแล้วอย่างปัญหาปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านซึ่งเป็นปัญหาใหญ่
ครับ
ปีนี้เราได้ปรากฏไหมครับได้มีปัญหาเรื่องนี้ไหมครับอาจารย์
วันนี้ก็ได้เข้าหูผมบ้างจากการเสียงกระซิบของคณะที่ไปตรวจว่า
อ๋อเหรอฮะ ครับผมฮะ ครับ
บางแห่งบางบ้านนี่เขาไปใส่ฮุจญาตเกินกำหนด
อ๋อครับ
หรืออาจจะมีบางหลังนี่
ครับ
อาคารบางหลังมีปัญหากับเจ้าของบ้านมันเหตุบังเอิญยังไงผมก็ไม่ทราบ
ครับ
ก็คือเขาไม่ได้จ่าย ชำระค่าเช่าบ้านนี่
อ๋อครับ
100% ชำระบางส่วนที่ยังค้างอยู่
อ๋อครับ ครับ
ถึงขั้นกับเจ้าของบ้านจะ ตัดน้ำตัดไฟแต่ผมบอกกับ
อ๋อเหรอฮะเหรอฮะ ครับ
คณะผู้รับผิดชอบว่าอย่างนี้รับไม่ได้นะ
ครับฮะ
ผมรับไม่ได้ต้องรีบไปดำเนินการไปทำข้อตกลงกับเจ้าของบ้านยังไงก็ได้
ครับ แล้วเป็นไงฮะข้อสรุป
ในที่สุดก็คงเป็นไปตามที่ผม
อ๋อขอร้องเขา
ขอร้องเขาแล้วก็เข้าไปดำเนินการตกลงกับเจ้าของบ้าน
ครับ
แล้วก็ตกลงที่ว่าตกลงต้องเคลียร์ค่าเช่าบ้านของเขาที่ยังค้างอยู่แต่จะชำระเมื่อไหร่ผมอยากคิดว่าคงจะหลังจากฮัจญ์ก็จะต้องดำเนินการครับ
ครับ อ๋อ ครับผมแต่ก็สามารถแก้ปัญหาตรงนั้นผ่านไปด้วยดีในช่วงนั้นนะครับ
ผ่านไปโดยดีครับใช่
เพราะถ้าหากว่าฮุจญาตถูกตัดน้ำตัดไฟก็จะเป็นปัญหา
ปัญหาทันทีเลยใช่อยู่ชั้น
ฮะปัญหาเลย
สูงๆแล้วก็จะลงมาไม่มีน้ำไม่มีไฟจะใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้ครับ
ครับ ครับ ครับผมฮะฮะ ครับครับอันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นในบ้านที่มักกะหรือมะดีนะห์ครับ
ที่มักกะครับ
ที่มักกะใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นภาพโดยรวมก็คงจะเป็นปัญหาเรื่องบ้านที่อาจารย์ได้พูดถึง
ครับ
ก็อาจจะเป็นปัญหาที่ ยังน้อยกว่าปี
ยังน้อยกว่าใช่
ที่ผ่านมา
แต่ไม่ถึงขั้นตัดน้ำตัดไฟเพียงแต่ครูก็จะตัด
อ่าครับผม
<laughs>
ครับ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 ผมอาจารย์
และเรารีบดำเนินการให้แก้ไขไม่ให้กระทบถึงฮุจญาจครับ
ครับ ครับผมอาจารย์ครับจากปีที่ผ่านมาเนี่ยได้ข่าวว่ามี จำนวนฮุจญาตที่ทางการซาอุดีให้เราเนี่ย
ครับ
12,000 คน
ครับ
ใช่ไหมแล้วจากประสบการณ์หรือจากประสบการณ์ปีนี้เนี่ย12,000
ครับใช่
คนเนี่ยจริงๆเพียงพอกับความต้องการของฮุจญาตพี่น้องชาวไทยหรือไม่ถ้าไม่เพียงพอปีหน้าเนี่ยอาจารย์อยากจะแนะนำยังไงครับ
ก็คือความจริง ที่ทางการซาอุกำหนดให้โควต้าเป็นโควต้าของประเทศไทยก็ประมาณ
ครับ
13,000 คน
อ๋อ13,000 คนครับ
แล้วก็มีการเพิ่มเล็กๆน้อยๆ
ครับ
ซึ่งมันน้อยกว่าความต้องการของพี่น้อง
อ๋อที่จะเพิ่มขึ้นครับ
มาก ดังนั้นผมคิดว่าถ้าหากว่าเรามีจำนวนที่แน่นอน
ครับ
และก็ เราสามารถจะไปขอ จากเจรจาจากฝ่ายซาอุว่าเรามีจำนวนเกินจำนวนเท่านั้นเท่านี้แล้ว
เจรจาอ๋อครับ ครับ
แล้วก็ยังไงก็ตามเราจะขอเพิ่มจาก 13,000 ที่ให้มากกว่านี้สัก
ครับ
1,000 2,000 ประมาณนี้ แต่จำนวนที่เพิ่มนี่น่าจะ
อืม ครับ
ต้องทราบล่วงหน้าเพื่อที่เป็นที่แน่นอนเท่าไหร่ใช่ถ้าเราไปทราบช่วง
เป็นจำนวนที่แน่นอนว่าเราจะเพิ่มเท่าไหร่ อืม ครับใกล้เกินไปครับ
หลัง รอมฎอนแล้วมันก็การบริหารจัดการใช่การเตรียมการอะไรต่างๆมันก็
มันกระชั้นเกินไป อืม
คงจะสะดุดตรงนั้นถ้าทำให้เกิดปัญหาได้ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ย จริงๆเอาละฮะไปทุกปีทางการซาอุดีก็บริการเราตามลักษณะขั้นตอนของเขานะฮะ
ครับ ครับ ครับใช่ครับ
ในปีนี้เนี่ยเป็นยังไงครับการบริการของทาง
ครับ การบริการในภาพรว
ครับ
มนี้
ครับผม
ถ้าเราประเมินที่มีนาเนี่ย
ครับฮะ
มันจะเกี่ยวข้องกับฝ่ายซาอุโดยตรง
อ๋อครับ
ที่มีนานี่ก็คือเขามีมักตับมีมุอัสสะฮ์ดูแลเรา
ฮะฮะฮะ
ตรงนั้นเรา ว่าน่าจะประผ่านสัก 80%
เหรอฮะเออครับ
นะครับ 80% นี่ผ่านอีก 20% ต้องปรับปรุงทั้งฝ่ายเราฝ่ายเขาอะไรต่างๆอันนี้ก็คือการเตรียมการของฝ่ายเรา
อืม ต้องปรับปรุง ครับ ครับครับอืม ครับ
การจัดการของฝ่ายเราไม่ใช่โทษฝ่ายซาอุอย่างเดียว
ฮะฮะฮะ
ทางผู้ประกอบการทางแซ่อะไรต่างๆฝ่ายเราต้องการเตรียมการการจัดการจะต้องดีพอ
ครับ อืม ครับผมฮะ
กับฝ่ายเขา
ครับ
ก็จะต้องผมก็คุยแล้ว
ต้องประสานกัน
ผมประสานผมก็คุยกับผู้รับผิดชอบของเขาว่า
ครับ
ของเขานี่ก็คือ ข้อบกพร่องมันมีตรงนี้ตรงนี้นะ
ฮะ
คนต้อง
ฮะฮะ
<laughs> รับผิดชอบไปของผมก็ไม่ปฏิเสธความรับผิดชอบของผมก็ฝ่ายเราก็มีส่วน
ครับ ฮะ อืม
บางส่วนนี่ที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขด้วย
ครับผมฮะเท่าที่ดูอาจารย์ดูแล้วเป็นปัจจัยหลักที่เขาและเราควรจะต้องแก้ไขเนี่ย
ครับ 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 ก็คือของเขานี่อยู่ที่บุคลากรของเขาด้วย
อ๋อครับผม
บุคลากรของเขาอาจจะไม่คุ้นเคยกับการปฏิบัติหน้าที่ กับฮุจญาตของจากประเทศไทย
อืม อ๋อครับ
และก็ฝ่ายเรานี่ก็คือต้อง ต้องทำความเข้าใจก่อนที่เราจะไปซาอุ
ครับ อ๋อครับ
ตั้งแต่ผู้นำกลุ่มรั่วแซะ
อ๋อฮะฮะ
ผู้ประกอบการ
ครับ
บริษัทต้องมีทำข้อตกลงอะไรให้มันชัดเจนเลยไปที่นู่นเราจะดำเนินการอย่างไรเพื่อที่จะให้ปัญหาจากไฟเรามันน้อยลง
ครับ อืม ครับครับ
ถ้าเขาผิดพลาดความผิดพลาดของเขามันจะเด่นชัด
อ๋อครับใช่
แต่ถ้าเราก็ผิดเขาก็ผิด <laughs> มันก็มั่วไม่รู้ใค
ฮะก็เลยฮะ
รรับผิดชอบ
มันหาคนรับผิดชอบไม่ได้
ใครรับผิดชอบตรง